สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือคุณมีดวงจะได้ไปเดินทางไปต่างประเทศไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชอบตัวไหนนะคะ ตัวเลือกที่1จะเป็นขวดนะคะ ตัวเลือกที่2จะเป็นผู้หญิง และตัวเลือกที่3เป็นปีกนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่1กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v.star999 นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงของคุณโดยตรงนะคะ จะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าคุยกับใครเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟนะคะ กลัวว่าจะไม่มีใครเข้าใจ กลัวว่าจะแบบ โดนมองแย่หรืออะไรเงี้ยมาได้เลยนะคะ จะได้ช่วยดูให้ว่าจะต้องทำยังไงจัดการยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน spiritual เรื่องความรักได้หมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นการอ่านแบบ general อยู่อาจจะยังไม่ตรงทั้งหมดนะคะ โอเค กองที่1นะคะ สิ่งแรกที่แอนเห็นนะ ต้องรอเวลานะคะ รอ เวลานะคะ เขียนลำบาก ต้องรอเวลานะ จังหวะนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของปีหน้าหรือเปล่านะ ถ้าคุณมาดูคลิปปีนี้นะคะ ประมาณ ปีหน้านะคะ ปีหน้า ได้ทุกรอบได้ตลอดนะ ไม่ได้มี timing นะคะ ปีหน้ามีโอกาสได้เดินทางนะคะ ปีหน้าจะได้เดินทาง มันมีเหมือนกับเป็นช่วงการเตรียมตัวอยู่นะคะ แต่ว่าปีหน้าจะมีดวงอาจจะเปลี่ยนแปลงดวงจะเปิดนะคะ เหมือนจะได้เดินทางอยู่นะคะ ต้องรอจังหวะ รอเวลา รอจังหวะนิดนึงนะคะ ปีหน้า 6 แอนเห็นช่วงเวลา timing นะ นับจากวันที่คุณมาดูคลิป นะคะ ประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ จะมีโอกาสได้เดินทาง ได้ทำในสิ่งที่ ได้ไปในสถานที่หรือประเทศที่เราอยากไป หรือสิ่งอาจจะเป็นการที่บางคนอยากไปเรียนไปทำในสิ่งที่ชอบหรือเปล่าที่นั่นนะคะ ก็จะได้ไปเหมือนกัน ช่วงนี้อาจจะไม่ ถ้าขอวีซ่าอาจจะมีปัญหาไม่ผ่านอะไรต่างๆนานา ก็อย่าเพิ่งไปสนใจนะ เพราะยังไม่ใช่เวลานะคะ เดี๋ยวรอเวลาอีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวคุณก็จะได้ไปนะคะ อันเห็นว่ามีโอกาสได้เดินทาง แต่ต้องรอเวลารอจังหวะหน่อยนะคะ ไม่อย่างนั้นก็ เร็วไปก็มันจะไม่ได้ ถ้าเกิดรีบไปอ่ะมันจะพลาดนะคะ หรือไม่ผ่าน หรือเกิดเหตุขัดข้องอะไรบางอย่างนะคะ แต่โดยรวมแล้วแอนเห็นว่า ก็ได้นะ แต่ต้องรอเวลา ได้ไปแต่ต้องรอเวลา เพราะเหมือนกับกองนี้จะแบบมีเรื่องของการไปเรียน ทำงานนะคะ จะเด่น หรือทำในสิ่งที่ชอบนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับไปเพื่อบางอย่าง ไปเพราะบางอย่างเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวแอนขอดู คำหน่อย มีคำอะไรจะออกมาบ้างนะคะ จินตนาการไว้นะคะว่าคุณอยากไปที่ไหนไปทำอะไรนะคะ ในรูปแบบที่คุณต้องการได้เลย Wait for the right job จริงๆเหมือน wait for the right time นะคะ รอจังหวะที่ใช่ แอนบางทีอาจจะดูแค่คำสองคำจากในนี้นะ เพราะว่ามันเยอะมากนะคะ ได้ไปแต่ไปช้า เห็นไหม be patient ได้ไปแหละแต่ไปช้าแค่นั้นเอง ช้ากว่าที่เราต้องการ ช้ากว่าที่เราคิดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งหยุดเชื่อ อย่าเพิ่งหยุดคิดนะคะ เพราะแอนเห็นว่าเดี๋ยวถึงเวลาคุณจะได้ไป แต่ได้ไปในรูปแบบที่คุณ มันไปจังหวะเวลาที่เรารู้สึกเริ่มท้อแล้ว เริ่มไม่อยากไปแล้วอะไรเงี้ยมากกว่านะคะ ก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ยังได้ไปอยู่ แต่ว่าต้องอดทนรอจังหวะรอเวลา นิดนึงนะคะ ก็ไม่นานมาก 6 เดือนถึง 1 ปี ถือว่าเก็บเงินไป จะได้แบบไป ก็จะได้แบบมีเงินไปช้อปปิ้ง ไปเที่ยว ไปทำในสิ่งที่เราต้องการ นะ จะได้ไม่เดือดร้อน จะได้แบบไม่ติดขัดอะไรเงี้ยในเรื่องของการเงินนะคะ คิดซะว่า ก็ดีเนาะ จะได้มีเวลาเตรียมตัว ได้มีเวลาเก็บเงิน บางคนก็อาจจะเตรียมตัวในการเรื่องของแบบออกกำลังกาย ลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เท่าที่ดูนะ ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้แย่นะคะ แต่แค่ต้องรอจังหวะนิดนึง ก็โดยรวมถือว่าได้ไปอยู่ แต่จะได้ไปช้ากว่าที่เราต้องการ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2กันเลย สำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่นะคะ อยากมาดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่า ชัดเจนกว่า เป็นดวงคุณโดยตรง จะแม่นยำกว่า ทำได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ บางเรื่องที่เรารู้สึกว่าไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าคุยกับใคร เป็นเรื่อง เซนซิทีฟ หาที่ปรึกษาไม่ได้ หาทางออกไม่เจอ ไม่รู้จะทำไง เป็นเรื่อง spiritual จิตวิญญาณ เรื่องความรัก เรื่องการงาน การลงทุน อะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลย มาดูได้นะ จะได้แนะนำให้ว่าจะทำยังไงดี จะได้บอก จะได้หาคำตอบให้เนาะ จะได้บอกทางให้นะคะ แล้วก็เป็นการอ่าน general อาจจะยังไม่ตรงทั้งหมดนะคะ กองเนี้ยเดินทางเหรอ ยังไม่เห็นเลยนะ ยังไม่เห็นเรื่องของการเดินทางหรืออะไรอะ มันขึ้นเหมือนกับว่า ยังไม่มีนะคะ 1 ถึง 3 ปีนับจากวันที่คุณมาดูคลิปนะคะ ยังไม่มีดวงการเดินทางนะ ภายใน 1-3 ปีนี้ยังไม่มีดวงการเดินทาง เพราะฉะนั้นเอาเวลาไปโฟกัสที่อย่างอื่นหรือทำอย่างอื่นได้เลยนะคะ <coughs> ยังนานอยู่ <coughs> แต่หลักๆเนี่ยกองนี้แอนจะบอกนะว่าไม่มีนะคะ ยังไม่มีการเดินทาง ยังไม่มีโอกาสเข้ามา ยังไม่ได้เดินทางนะคะ อาจจะเกิดปัญหา อาจจะเกิดความผิดพลาด หรือประเทศที่คุณไปอาจจะตั้งกฎใหม่ หรือมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้แบบไม่สามารถเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ หรือช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงวิกฤตบางอย่างอะไรเงี้ย มันมีปัญหาในภายในประเทศอะค่ะ <coughs> ทำให้เราไปไม่ได้ แล้วส่งผลกระทบกับการขอวีซ่าหรือการ ขออะไรต่างๆที่เราจะต้องไปใช้ในการเดินทาง เพราะฉะนั้นดวงการเดินทางอ่ะยังไม่มีไปนะคะ บางคนแค่อยากไปเที่ยว เพราะว่าเป็นประเทศที่ชอบใฝ่ฝันอยากไปอะไรเงี้ย บางคนดูหนังแบบที่ฉันอยากไปเที่ยวที่นี่จังอะไรเงี้ย ยังไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ใช่เวลาของคุณ อะไรจะเขียนอันเห็นแค่ประมาณ 1-3 ปี เพราะฉะนั้นตีหลักๆไปประมาณนับจากวันที่คุณมาดูคลิปไม่เกิน3ปีนะคะ จะเป็นช่วงตีไปเลยก็ได้ว่าสัก3ปีอะยังไม่ได้ไปไหนหรอก เก็บเงินทำหน้าที่ของเราดีกว่านะคะ อยู่กับตัวเองไปก่อนเนาะ อยู่กับหน้าที่ของเรา อยู่กับชีวิตประจำวันของเราไปก่อนนะคะ ยังไม่มีดวงการเดินทางยังไม่เปิด มันจะต้องแบบค่อนข้างแบบหลังจากนั้นค่อยว่าอีกทีนะคะ หลังจากนั้นอาจจะมีโอกาสเปิดก็ได้นะคะ หรือจะยังไงก็เดี๋ยวว่าอีกที อันนี้ก็ยังเป็นรวมๆอยู่นะ ไม่ต้องซีเรียสมาก เพราะแอนเห็นรู้สึกถึงการแบบรอคอยที่มัน ถ้ามันจะได้ไปมันได้ไปนานแล้วอะมันขึ้นแบบถ้ามันจะได้ไปก็ควรจะได้ไปตั้งนานละ ตั้งแต่ที่คุณคิดช่วงแรกๆ อันนี้คือแบบ มันค่อนข้างลากยาวมา ไม่ว่าคุณจะ ไม่พร้อมทางการเงินหรืออะไรก็ตาม มันเป็นลักษณะที่ว่ายังไม่ใช่ที่ที่คุณต้องไป หรืออาจจะยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้องไปนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้รู้ไว้ว่ายังไม่ถึงเวลานะคะ ที่คุณจะต้องไปหรือยังไม่มีโอกาสจะได้เดินทางในช่วงนี้ หรือนับจากนี้นะคะ ไปถึง3ปีเลย ก็อย่าเพิ่งหมดหวังเนาะ อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ บางครั้งเนี่ยบางคนอยากจะไปหางานต่างประเทศใช่ไหม แอนไม่รู้จะเขียนอะไรอ่ะ มันเหมือนกับบางคนอยากจะไปหางานต่างประเทศ ไม่จำเป็นคุณหาในที่ที่คุณอยู่ได้ คุณยังไม่จำเป็นต้องย้าย บางคนคิด บางคนอาจจะเป็นลักษณะแบบ เอ๊ะ ไม่รู้จะย้ายดีหรือไม่ย้ายดี ก็คือถ้าเกิดเป็นเรื่องลักษณะการย้ายนะคะ ย้ายที่อยู่ ย้ายประเทศ บางคนอยู่ต่างประเทศ อยากย้ายมาไทย หรืออยากย้ายไปที่อื่นนะคะ ยังแนะนำว่าให้อยู่ที่เดิมก่อน ย้าย การย้ายก็คือยังย้ายยังไม่จำเป็นนะคะ ยังไม่จำเป็น หรือยังควรอยู่ที่เดิมนะคะ อยู่ที่เดิมก่อน ยังไม่ถึงเวลานะคะ เดี๋ยวมาดูคำกัน มีอะไรจะเพิ่มเติม บางทีอาจจะดูแค่บางคำนะ ไม่ได้ดูทั้งหมด เพราะว่า ไม่ได้เขียนแบบเจาะจงนะคะ โฟกัสในสิ่งที่ดี โฟกัสในด้านดีไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันเหมือนมันผิดหวังอะ มันยังไม่ได้ไปนะคะ Find passion นะคะ หาความสุข หาอะไรทำแถวๆอะไรใกล้ๆเราก็ได้ เดี๋ยวคุณจะเจอทางออกนะคะ เดี๋ยวคุณจะเจอคำตอบ นะคะ มันเหมือนกับว่าหาอะไรที่เราชอบทำในที่ที่เราอยู่ก็ได้ หาแบบ แต่จริงๆบางคนถ้ามันเหมือนแบบงานไม่ดี งานไม่ทำให้ไม่มีความสุขอะ มันเหมือนกับคล้ายๆว่าไงนะ พองานไม่มีความสุขอะ ทำให้เรา ไม่อยากอยู่แล้วเราอยากย้ายเนี่ย คือต้องหา passion การหา passion คือเราต้องหาความสุขและอยู่กับสิ่งนั้นให้ได้ ในณตอนนั้นให้ได้ ในปัจจุบันณเวลานั้นให้ได้นะคะ เห็นไหมเมื่อกี้จะมี yes แล้วก็ no ออกมาให้ไหม มันเหมือนจะได้แต่มันไม่ได้นะ กองนี้อันคิดว่า no แน่นอน มันค่อนข้างคือแบบยังเลยอะ นะคะ ก็อย่าเพิ่งเสียใจ อย่าเพิ่งคิดมากนะคะ อันนี้ก็คือแบบให้คิดบวกให้แบบว่าใจเย็นๆเข้าไว้ อดทนต่อไป อย่าเพิ่งแบบไปซีเรียส มันยังไม่ใช่เวลาของเราแค่นั้นเอง ยังไม่ถึงคิวเรา ยังไม่ถึงตาเราที่จะต้องได้ไปนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่3กันค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่3 ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงของคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าทำได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะคะ บางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าคุยกับใครนะคะ เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ เป็นเรื่องที่แบบว่า ขาดความมั่นใจ กลัวว่าจะอาย กลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจ ไม่เก็ตคุณ ไม่อะไรก็ตามนะ มาได้หมด spiritual จิตวิญญาณ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการลงทุน หรือแม้กระทั่งความรักคนคุยที่ไม่ชัดเจน หรือไม่ชัวร์นะคะ ได้หมดเลย จะได้ดูให้ว่าจะต้องทำไงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นการอ่าน general อยู่อาจจะไม่ตรงนะ ของคุณมันแปลกอันเนี้ย การเดินทางของคุณจะมาในแบบ เรียกว่าบังเอิญก็ได้ หรือแบบมาแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ย มันขึ้นคำว่า unexpect นะคะ มัน unexpect อะแต่ถ้าใครที่มีการวางแผนว่าอยากจะไปที่นี่ที่นั่น คุณได้วางแผนมาสักระยะหนึ่งแล้วหรือนานแล้ว <coughs> แล้วคุณตั้งใจที่จะไปที่นั่น อันเนี้ยแอบมองว่า มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไป แต่ว่าหลักๆเลยคนกองเนี้ยจะเหมือนกับว่ามีโอกาสได้แบบความรู้สึกมันจะมาในรูปแบบความรักนะคะ หรือ คือได้เจอความรักแล้วแบบว่ามันเหมือนกับมีโอกาสที่จะได้ไปอยู่สำหรับใครที่วางแผนนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอความรักด้วยนะคะ แล้วความรักเนี่ยอาจจะพบรักกับคนทางไกลชาวต่างชาติ แล้วมันทำให้คุณต้องเดินทาง มันเหมือนกับเป็นแบบไฟบังคับหรือต้องเดินทางอะ เหมือนคุณจะต้องเดินทางไปกับเขา เพราะว่าเราต้องไปอยู่กับเขาที่นั่นอะไรเงี้ย มันมีเรื่องของแบบอาจจะมีญาติปะ ญาติชวน มันมีการเชิญชวนนะคะ มันมีการชวนเข้ามา การเชิญชวนเหมือนญาติชวนเพื่อนชวนให้ไปเป็นเพื่อนให้ไปเที่ยวเป็นเพื่อนอะไรสักอย่างเนี้ยจะได้ไปนะ แบบไปมันเหมือนกับ 80% อะ มันจะเหมือนกับไปเพราะว่าเราไม่ได้อยากจะไปแต่มันคนชวนให้ไปเราก็เลยไปนะคะ หรือความรักเข้ามาแล้วเราต้องไป นะคะ แล้วก็ อีก 20-30% เนี่ยจะเป็นในลักษณะที่ว่าเราวางแผนไว้แล้ว เรามีแผนไว้แล้วว่าเราอยากจะไปที่นี่ที่นั่นทำนั่นทำนี่นะคะ อันเนี้ยถ้าคนที่วางแผนแบบจริงจังแบบชัดเจนมาก ตั้งใจมากอะไรเงี้ยจะได้ไปนะคะ แต่ถ้าคุณแค่วางแผนเล่นๆแบบ เฮ้ยฉันอยากไปที่นี่เลย ถ้าฉันไปจะไปนั่นเนี่ย นู่นนี่นั่น ไปทำนั่นทำนี่ อะไรเงี้ย ไปที่นั่นที่นี่ แอนมองว่ายังไม่ถึงเวลา เพราะว่ามันขึ้นคำว่ามีโอกาสนะคะ ที่แอนเขียนไว้ตอนแรก มันมีโอกาสแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นแบบ 100% มันแค่มีโอกาสนะคะ แต่ถ้าใครจริงจังนะคะ ชัดเจนกับการวางแผนของคุณ อาจจะเขียนคำว่าวางแผนนะ ของคุณอ่ะ คุณจะได้ไปนะคะ ถ้าใครที่วางแผนไว้แล้วจะได้ไปอ่ะ หรือไม่ก็มีชวน หรือไม่ก็ความรัก3อย่างนี้แหละ จะมาพาคุณไปเนี่ย แต่เหมือนกับคุณจะไม่ได้ไปด้วยตัวเองนะคะ ว่าการวางแผนบางทีก็คือเป็นเรื่องงาน เรื่องการไปเรียนต่อ เรื่อง มีญาติชวนไปทำงานด้วย หรือมีเพื่อนอยู่ที่นั่นอยากไปหาเพื่อน มันได้หมดนะคะ มันจะเป็นกองแบบ กองที่แปลกอยู่ มีโอกาสแล้วก็โอเคอยู่นะ อาจจะเขียนคำว่า yes ให้แล้วกันนะคะ yes แล้วเดี๋ยวเรามาดู อันนี้กันคำนะคะคำที่ ทำไว้ บางคนอยากไปหาเงินทำงานหาเงินมีเงินเก็บนะคะ ไม่ได้แย่ เราสามารถไปได้นะคะ อาจจะต้องพยายามมากหน่อย ถ้าใครที่อยากจะมันเหมือนกับขึ้นว่าคุณตามหาอะไรอะสิ่งนั้นก็ตามหาคุณบางคนตามหาความรักอาจจะได้คู่คนทางไกลชาวต่างชาติอะไรเงี้ยหรือบางทีแบบ อาจจะได้คนไทยแต่ว่าเดินทางบ่อยไปต่างประเทศบ่อยคุณก็อาจจะต้องแบบ ไปกับเขาด้วยอะไรเงี้ย Be kind to all นะคะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ขอบคุณเขาไว้ เดี๋ยวคุณจะได้ คือบางคนอะมองว่าฉันไม่มีงาน ฉันไม่มีอะไร แล้วฉันจะไปได้ไง อย่างที่บอก ไม่มีงานไหม ความรักเข้ามา เขาพาคุณไป ไม่จำเป็นต้องมีงาน ไม่ต้องมีเงิน นะคะ บางคนก็แบบว่า คือดวง ถ้าดวงมันจะเปิดแล้วมันจะต้องไป แต่มันจะมีเหตุให้ไปเองนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ากองนี้ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณอะไรก็ตามที่ดีนะคะ ขอบคุณพลังงานดีๆ ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณแล้วก็ให้เชื่อว่าคุณสามารถ ไปได้ ถ้าใจคุณต้องการจะไป ถ้าคุณต้องการจะไปหรืออะไรเงี้ย ให้เชื่อว่าเราสามารถไปได้นะคะ เพราะไงก็ตามคุณสามารถ ทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงได้นะคะ โดยแบบที่คุณคิดไม่ถึง แต่มันจะแปลกนิดนึงกองนี้คือคุณจะได้ไปแบบไม่ทันตั้งตัวแบบไม่ได้ตั้งเป้าตั้งอะไรไว้เลยอะไม่ได้คิดจินตนาการไปเลยอะ 80% คือแบบอยู่ก็มีเหตุให้ต้องไป อยู่ก็ต้องไปอะไรเงี้ย บางทีเพื่อนอาจจะขอความช่วยเหลือไปช่วยงานที่ต่างประเทศอะไรเงี้ย ก็ต้องไปอะไรเงี้ย เขาจะออกค่าตั๋วค่าอะไรให้ คือหรืออาจจะมีโอกาสมา offer คุณที่จากที่ทำงานว่าคุณต้องเดินทางนะ คุณต้องไปนะ บางทีเราไม่ได้อยากไปก็ต้องไปนะคะ อะไรประมาณนี้ก็มีเหมือนกัน มันแปลกๆนะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่เลือกกองนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ